โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง AinnRiss นะครับ ในวันนี้นะครับ เอิมผมก็จะมาสุ่ม สุ่มเกียร์ให้ดูเลยนะครับ เปิดคลิปมาก็สุ่มเลยนะ คือถ้าได้ปืนคือลั่นนะครับ ไม่ได้ปืนคือจ็อบ มาดูกัน เปิดคลิปมาไม่อะไรใส่เลย เบ้ง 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 โอ้โห เข่าแทบสุดหยุดที่ อยู่ที่การันตีนะครับ แต่ว่าไม่น่าได้ถึงไปถึงการันตีนะ โอเคนี่เป็นคลิปสองนะครับ เพราะว่าเอิมได้ไปอ่าเขาเรียกว่า ได้ไปทำภารกิจอะไรมาสักอย่างนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าก็อัดคลิปมานานอยู่พอสมควร โอเค ได้มาอีก เอิมเขาเรียกว่าสิบแปดตัวนะครับ ตามล่าหาคุณกินนะครับ มาดูกันนะครับว่า อี พี นี้มันจะแตกหรือเปล่า ตามล่าหาคุณกิน กิน โอ้โห คางูระ เปอร์เซ็นต์ออกเท่ากัน แต่ว่ามันออกคางูระ มีอยู่แล้วพี่ โอ้โห โคตรน่าเสียดายนะครับ ถ้าได้คุณกินบอกเลยว่า ไอดีนี้คือแบบ หืม รุ่งเรืองอะ มั่งคั่งมั่งคงอะ ขอคุณกินได้ไหม ขอคุณกินแค่ตัวเดียวอะ เฮ้ย ไม่เอาคางูระนะ ก็เป็นงั้นแหละ มาดูกัน โอ้โห ถ้าได้ตัวหลุดเลทจากตู้อื่นมานะ แบบโคตร โคตรบ้า นี่ไง เหลือจะเชื่อ สุ่มคุณกินมึงออก ออกตัวหลุดเลทมาให้ โอ้โห เขาแทบสุด โอเค แต่ไม่เป็นไรนะ เออ เหมือนผมจะเหลือเคลียร์ น่าจะเป็น comeback นะครับ ถ้าได้ comeback ก็จะได้ประมาณอีก สี่สิบ ตัวมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ขออนุญาตไปใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ ไปเคลียร์ก่อน ตัดภาพแป๊บ โอเค ตอนนี้ก็ไปเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใช้เวลาแบบจริงๆก็นานอยู่นะ แต่ว่าถ้าแบบตัดคลิปอย่างเงี้ยมันก็แป๊บเดียวไง มาดูกัน ตามล่าหาคุณกินนะครับ หรือว่ากินโทคิ โอ้โห สี่สิบตัวให้มันออกเถอะ ขอร้อง นะครับ ไม่เอาคางูระสามตัวนะ ตัวที่สามไม่ต้องการนะ ขอคุณกินอย่างเดียวอะ แค่คุณกินมาเราก็ดีใจแล้วอะ เออ คุณกินจะออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย ตัวนี้เอาไปก๊อปได้นะ แต่ว่าไม่น่าเอามาก๊อปนะ เพราะว่ามีดาวินชีอยู่แล้ว เอิมน่าจะย่อยขายทิ้งไปเลย เพราะว่ามันถามจริงว่าตัวใช้ได้ไหม ก็ตัวใช้ได้ครับ แต่ว่าเรามีดาวินชีอยู่แล้วนะ อันนี้ครับ ตัวที่เราคาใจนะครับ ว่ามันหลุดเลทออกมาได้ยังไง โอเค เหมือนว่าจะ <coughs> ทำอะไรสักอย่างนะ เหมือนว่าจะเพิ่มหรือเปล่า เพิ่มกบ ไม่ได้เพิ่มนะ ส่วนมาก ตัวนี้ก็ยัง ไม่อยากยัดนะครับ เพราะว่าเผื่อได้คุณกินมานะ แต่ว่าเอาบาวตัวนี้ไปยัดให้กับไอ้เจ้ามายองเนสก่อนนะ โอเค แล้วก็จะไปตามล่าหากันต่อนะ เพราะเราเหลืออีกประมาณสามสิบตั๋วกาชานะครับ ขอคุณกินได้ไหม กินโทคิ ออกเถอะ ออกเถอะ ออกเถอะนะ ไม่อยากตามล่าไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่า ไม่น่ามีตั๋วให้เราได้รับอีกแล้วนะ โอ้โห หมูป่าฮะ โอ้โห ไปครับ อีกสามสิบตั๋ว ดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้ย ไม่ได้นี่คิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาในการฟาร์มนะครับ หาดูกัน ได้หรือเปล่า โอ้โห พี่ พี่ใหญ่ เป็นไง ไง โอ้โห เจมส์รถสิก เป็นตัวที่แบบออกเยอะมากเลยนะ ตัวเนี้ย พูดจริงๆ แบบ ผมรู้สึกว่าไอดีไหนก็คือต้องคุ้นหน้ามันอะ แบบไม่คุ้นไม่ได้อะ โคตรคุ้นหน้ามันอะ บามายากล โอ้ย มาดูกันนะ ตอนนี้ก็จับไปแล้ว จับแล้วแล้ว แต่ว่า ยังเหลือยี่สิบใบครับ แต่ว่าดวงเหมือนจะจ็อบนะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ลั่น โอ้โห โอ้โห เข่าแทบสุด เจอเอซุสสี่เก้าเก้า เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ พูดเล่นนะ อันนี้เข่าแทบสุดจริง โอ้ย สุดเลยอ่ะ ดูกัน ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า โอ้ ห้าตั๋วสุดท้ายนะครับ มาดูกัน วันนี้ จะมีหวังไหม ก็ไม่น่ามีหวังนะ เผื่อมันออก อึ๊บ โอ้ย เฮียเดโอลิเวอร์ หยอกกันเล่น เฮียโอลิเวอร์ เฮีย โอเคไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากก็ออกเป็นแบบพวกเจ็ดดาวนะครับ เพิ่งมันมีแปดดาว แทรกนิดนึง อือฮึ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดซับก็ได้นะครับ จะดีใจมากๆ